อะไรของเขาเนี่ยหน้าอะไรเนี่ยเขาซื้อมาอบ เออ ถ้าชอบกินพิซซ่าก็ดีนะ ง่ายดี สบายดี คนโตจะกินอันนี้เพปเปอโรนีพิซซ่า แต่คนเล็กจะกินอันนี้ cauliflower พิซซ่า อันนี้gluten free นะทำมาจากดอกกระหล่ำเรียกดอกอะไร ดอกกระหล่ำดอกคะน้าอะไรนะเออ แต่ไม่มีหน้าให้นะ มีแต่แป้งไงกับผักให้ เออ แป้งกับ cauliflower ไงไอ้เพปเปอโรนีกำลังอบอยู่ เดี๋ยวใกล้เสร็จละเพปเปอโรนีอยู่นี่ แต่อันนี้ไม่ใช่gluten free เด้อถ้า Thaila อยากกินเอากระดาษกรรไกรตัดได้ไหมนี่
I don't want that one.
No, not for you. This for Tyler. He want this one.
Well, can I try a little bit
Yeah, you can.
And wait for that one?
No, this one this give one bring this for Tyler. เสร็จแล้วเพปเปอโรนีนี่5 โมงเย็นนะเนี่ยมืด 5 โมงเย็นโอ้เดี๋ยวนะมีมีดผ่าพิซซ่าอยู่มีดตัดพิซซ่า มันสั้นไปนะจะผ่าเบี้ยว Yeah, you like it? That gluten free, yeah, that one. เกิดอาการชอบอันนั้นขึ้นมาอีกแล้วจะกินไหมเนี่ยอันนี้เนี่ยฮะ You want to eat this one too? Yeah, we cook already. You have to eat. ต้องไปซื้อที่ตัดพิซซ่ามาตัดยาก ถ้ามีดยาวๆก็ตัดง่ายอันนี้มันมีดมันไม่ถึง มีดมันสั้นกว่า มีดมัน ฮะ
What do you do to this pizza?
That's called pepperoni pizza.
But why is it like big and fat like that?
เนี่ยไอ้ puffy <laughs> พิซซ่านี่อ้วน
What do you did to this pizza?
ใหญ่ด้วย แม่ไม่กินหรอกแม่เห็นก็กลัวแล้วเนี่ย <laughs> แป้งทั้งนั้นเลย อันนี้ไม่ใช่gluten free ด้วยอ้วนดีๆนี่เอง สะสมแป้งดีๆนี่เอง ชิมนิดเดียวอ่ะ ชิมหน่อย
Pizza. What is this pizza?
ชิมเพปเปอโรนี่เพปเปอโรนี่อร่อยดี กินแต่หน้าค่ะ แป้งไม่กิน มันเยอะมากเลยใหญ่มากเลยสองอันจุกเลยนะเนี่ยสองชิ้นแบบนี้จุกเลยนะ เนี่ยแค่ตรงเนี้ยแค่ชิ้นที่ตรงผ่าเนี่ยนะผ่าครึ่งเนี่ยนะ ลูกน้อย ลูกฝรั่งน้อยจะกินพิซซ่า จะกินไหมเนี่ย ชอบกินพิซซ่าจ้า ลูกฝรั่ง Yummy.
Pizza. Yeah, yummy. Pizza.
วันนี้กิน cauliflower เนี่ยพิซซ่า พิซซ่าดอกกระหล่ำ <laughs> พิซซ่าดอกกระหล่ำ
Mommy, do you want some?
No, I have one. Thank you.